พลเอก ประยุทธ์ เป็นประธานเปิดโครงการ HACKaTHAILAND New Normal Digital Possibilities พร้อมเดินหน้าสร้างความตระหนักยกระดับทักษะและองค์ความรู้ด้านดิจิทัลด้วยการมอบประสบการณ์ที่เหนือระดับแก่ประชาชน ผ่านกิจกรรม HACKaTHAILAND Hybrid Exhibition รวมพลคนรุ่นใหม่ปลดล็อกโจทย์สำคัญเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจประเทศ ฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปกับกิจกรรม HACKaTHAILAND Competition and Beyond Hackathon ผู้สนใจเข้าร่วมชมโดยไม่มีค่าใช้จ่ายตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้ เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ณ HACKaTHAILAND Venue at True Digital Park
วันนี้ก็เป็นงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลในประเทศไทยนะครับ ตามนโยบายของรัฐบาลโดยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็อยากจะให้ พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ย มีการตื่นตัวนะครับ แล้วก็นำเทคโนโลยีดิจิทัลสมัยใหม่ไปใช้ ในการแก้ปัญหาธุรกิจ หรือการใช้ชีวิตต่างๆ ให้มันทันสมัยขึ้นนะครับ ซึ่งก็มอบหมายให้ทางดีป้า จัดกิจกรรมดีๆอย่างเงี้ยนะครับคือเรียก HackaThailand ขึ้นมา เพราะว่าจะเป็นการรวมตัวของ พี่น้องประชาชน โดยเฉพาะ คนรุ่นใหม่ที่สนใจเรื่องเทคโนโลยีดิจิตอลนะครับ มาช่วยกันแก้ปัญหา สาม ด้านนะครับ คือด้านการเกษตร ด้านการท่องเที่ยว แล้วก็ด้านโลจิสติกส์ แล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหาเป็นการแข่งขันกันนะครับ วันนี้เรามีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าทีม มีอยู่ประมาณ ห้าถึงหกร้อย คนนะครับที่จะมาแข่งกันในในในรอบนี้นะครับ เพื่อคัดให้เหลือเพียง สิบ ทีมครับ แล้ว สิบ ทีมก็จะไปแข่งต่อในเฟสสองนะครับ ก็น่าสนใจนะครับ และผมเชื่อว่า นอกจากเรามาแข่งแล้วก่อนแข่งแล้วก็มีการให้การรับรู้เรียนรู้ต่างๆ ผ่านช่องทางออนไลน์ด้วยนะครับ ก็จะเป็นการ สร้างพี่น้องประชาชนให้มีความ รอบรู้เท่าทัน แล้วก็นำเทคโนโลยีสมัยใหม่ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ ก็มีหลายหลายหน่วยงานนะครับที่มาร่วมโดยเฉพาะภาคเอกชนที่เขาได้รับรางวัลนะ Prime Minister Award เป็นรางวัลที่กับการนำเทคโนโลยีดิจิทัลไปใช้ในการ แก้ปัญหาหรือในการพัฒนาธุรกิจพัฒนาพื้นที่ของเขานะครับ อย่างเช่นที่จังหวัดตรังใช่ไหมที่ได้รางวัลก็เอาเทคโนโลยีดิจิทัลเรื่องโดรนเรื่องการตรวจพันธุ์สัตว์หายากในพื้นที่ก็คือพยูนนะฮะหรือ เอ เอส ก็จะมีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ก็ได้รับรางวัลมี Bitkub นะฮะก็มารับรางวัลก็พวกนี้ก็จะมาออกบูธมาโชว์แล้วก็มาแนะนำเทคโนโลยีของเขานะครับ แล้วก็มีถึง เอส เอ็ม อี หลายบริษัทก็มาแนะนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เขาได้พัฒนาขึ้นมาเพื่อจะส่งเสริมธุรกิจต่างๆของเขานะฮะแล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนได้มีความรู้จักมากขึ้นได้นำแอปได้นำระบบของเขาไปใช้ การต่อยอดที่สุดก็คือทำให้พี่น้องประชาชน รับรู้ธุรกิจใหม่ๆของของดีป้าที่ส่งเสริมนะครับ แล้วก็มาช่วยกันใช้บริการมากๆ ก็จะสร้างรายได้สร้าง ให้ธุรกิจของสตาร์ทอัพหรือ เอส เอ็ม อี เหล่านี้เติบโตขึ้นมาให้ได้ และที่สำคัญเราก็อาจจะมีการส่งเสริมเรื่องนอกจากเรื่องการหาลูกค้าแล้วก็เรื่องของเงินทุนนะครับเรื่องเงินทุนนี่เป็นเรื่องสำคัญซึ่งดีป้าก็คงจะต้องดูแลต่อเพื่อให้ธุรกิจเหล่านี้พัฒนาเติบโตไปให้ได้นะครับ มีไอเดียที่ดีแล้วเนี่ยก็ต้องสามารถเปลี่ยนเป็นธุรกิจ แล้วก็ไปสร้างรายได้สร้างอาชีพ เพื่อให้เศรษฐกิจในประเทศมันเติบโตขึ้นให้ได้ด้วย นี่คือหัวใจสำคัญของงานนี้ครับ
ครับเราก็ตามที่ได้รับมอบหมายนะครับ อย่างน้อยก็มีคนเข้าเรียนในหลักสูตร ที่เราทำกับเอกชนเนี่ยหนึ่งหมื่นกว่าคน ก็คิดว่าจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ในเชิงธุรกิจแล้วก็เชิงการศึกษานะครับสองเนี่ยธุรกิจที่เกิดขึ้นทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าทีม ห้าหกร้อย คนเนี่ยนะครับ ก็เชื่อว่า สิบ บริษัทสุดท้าย Finalist เนี่ยคงจะมีเอกชนร่วมลงทุนและ spin off มาเป็นธุรกิจของการขับเคลื่อนทั้ง สาม โจทย์ของประเทศไทยได้ครับ ความจริงจะเห็นว่าเครือข่ายจะเป็นบริษัทที่เป็นเทคโนโลยี base นะครับท่านก็จะเอาคนที่เรียกว่าเป็นกูรูนะครับหรือเป็น big boss ระดับหัวกะทิของแต่ละบริษัทเนี่ยมาให้คำปรึกษาทั้งในเชิงเทคโนโลยีแล้วก็เชิงธุรกิจนะครับตลอดระยะเวลา เจ็ด วันเนี่ยไม่ใช่แค่น้องๆทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ทีม แต่ก็จะมีกูรูเหล่านี้เนี่ยคอยหมุนเวียนเปลี่ยนเข้ามานะครับขณะเดียวกันเนี่ยบริษัทเองก็ตั้งเขาเรียกว่าเงินลงทุนไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดไอเดียไหนเนี่ยที่สามารถจุดประกายทำธุรกิจได้จริง เขาก็จะมาเป็นตัว seed money แล้วก็เป็น Angel Fund ด้วยครับผู้ประกอบการที่เข้าทั้งหมด เจ็ด วันนอกจากมีการ Hackathon แล้ว Accelerate Program เนี่ยจะมีปูพื้นฐานในด้านธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Marketing เรื่องของ เอช อาร์ เรื่องของ Finance เรื่องของเทคโนโลยี Management including พวก Operating ด้วยนะครับทั้งหมดกูรูเนี่ยจะเอาทุกสิ่งที่เขามีอยู่ในประสบการณ์จริงในระดับ top form ของโลกหรือ World Class มาใส่ให้กับพี่น้องทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าทีมครับ
ก็หลังจากโครงการ HackaThailand นี้เสร็จนะครับ ภายในเดือนนี้เนี่ยอีกสองเดือนก็ประมาณ มิถุนา ก็จะมีโครงการต่อเนื่องเรียกว่าโครงการ Seed Thailand Seed Thailand นะครับ S E E D Seed ก็คือเป็นเมล็ดพันธุ์ใหม่ที่เราจะเพาะขึ้นมาเพื่อให้เกิด สตาร์ทอัพนักธุรกิจด้านดิจิทัลใหม่ๆเนี่ยเอาความคิดดีๆเอาไอเดียดีมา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 แข่งขันกันนะครับและและโครงการไหนไอเดียไหนที่ที่ประสบความสำเร็จและชนะนะครับ ก็จะมี มีการต่อยอดไปทำธุรกิจได้นะครับ มีเงินลงทุนให้มีการส่งเสริมเพื่อให้ให้ไอเดียเหล่านั้นกลายเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้ให้กับผู้ที่มาเข้าแข่งขัน เรียกว่าโครงการ Seed Thailand นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะขอเชิญชวนทุกคนมาร่วมในโครงการต่อไปด้วยนะครับ